สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนวัดทับไทรทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่มาเรียนกับครูต้อมปิตุพัฒน์ปาลสุดในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับ คือเรื่องการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงด้านจิตใจและก็อารมณ์ครับผม ก่อนอื่นเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ก่อนครับ อ่ะจุดประสงค์การเรียนรู้ของเราในวันนี้นะครับ มีด้วยกันทั้งหมดสามข้อนะครับ นั่นก็คือ อธิบายการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงด้านจิตใจและอารมณ์ ข้อที่สองครับ ปฏิบัติตนที่เหมาะสม กับเพศตามวัฒนธรรมได้ ข้อที่สามครับ เห็นประโยชน์ของการปฏิบัติตนที่เหมาะสม อ่ะเมื่อเรารู้จุดประสงค์แล้วนะครับ ต่อไปครับครูต้อมมีภาพมาให้นักเรียนดูครับ นักเรียนลองดูภาพนี้นะครับ แล้วลองเปิดไมค์ ตอบครูต้อมซิว่านักเรียนเห็นภาพนี้แล้วนักเรียนสังเกตเห็นพฤติกรรมหรือสังเกตเห็นอารมณ์อะไรของคนในภาพนี้ครับ
เศร้าเสียใจค่ะ
เศร้าเสียใจ
เศร้าเสียใจครับ
อ่ารู้สึกเศร้ารู้สึกว่าเขาเสียใจรู้สึกว่าเขามีความวิตกกังวลใช่ไหมครับนักเรียน อ่านักเรียนเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมเคยมีอารมณ์เศร้าไหมครับเคยมีอารมณ์เสียใจไหม
เคยค่ะ
อ่าเคยมีอารมณ์ที่ลักษณะ
เคยครับ
ใจค่ะ
เป็นการวิตกกังวลคิดหาทางออกไม่ได้คิดไม่ออกว่าเราจะ ทำตัวยังไงดีเคยมีความวิตกกังวลแบบนี้ไหม ครูต้อมเชื่อว่าทุกคนมีนะครับครูต้อมก็เคยมีอารมณ์เศร้าอารมณ์เสียใจอารมณ์วิตกกังวล นะครับไม่ต้องอะไรมากหรอกครับ แค่ผอ.เนี่ยจะให้ออกไปนำเสนอหรือออกไปพูดอะไรหน้า หน้าที่ประชุมครูต้อมก็รู้สึกวิตกกังวลแล้วว่าเอ้ยเราจะทำได้ดีไหมหรือเราจะทำได้ไหม นักเรียนก็น่าจะเคยมีอารมณ์นี้คือเมื่อคุณครูบอกว่าอ้าวเดี๋ยวนักเรียนออกมานำเสนอหน้าชั้นทีละคนนะเอาละครับนักเรียนก็เริ่มวิตกกังวลแล้วว่าเราจะทำได้ไหมถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นอารมณ์เศร้าอารมณ์เสียใจอารมณ์วิตกกังวลอารมณ์หวาดระแวง มีด้วยกันทุกคนแต่เราจะจัดการอารมณ์พวกนี้ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับอ่ะ คำถามครับเวลานักเรียนรู้สึกวิตกกังวล รู้สึกเศร้ารู้สึกเสียใจ รู้สึกว่าเราทำตัวไม่ถูกคิดไม่ออก นักเรียนทำอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันนะครับ อ่ะ การปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงด้านจิตใจและอารมณ์ ด้านที่หนึ่งครับวิธีที่หนึ่งครับวิธีการปฏิบัติตนครับ ทำจิตใจให้แจ่มใสอยู่เสมอครับ นะฮะทุกคนเนี่ยนะครับ ย่อมมีอารมณ์เศร้าอารมณ์เสียใจอารมณ์วิตกกังวลนะครับความกังวลต่างๆผ่านเข้ามาในชีวิตแน่นอน นะครับ แต่เราเนี่ยสามารถ บังคับหรือเขาเรียกว่าเหมือนเป็นการ ทำให้ตัวเองเนี่ยผ่านจุดนั้นไปได้โดยการพยายามคิดแต่เรื่องดีๆทำแต่สิ่งดีๆนะครับโดยการทำให้จิตใจเนี่ย
อ่า
โดยการทำให้จิตใจเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่า สดใสแจ่มใสอยู่ตลอดเวลานะครับ เราอาจจะมีวิธี ร้องเพลง ฟังเพลง ดูการ์ตูนดูหนังที่เราชอบนะครับหรือออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านก็ได้ นะครับหรือออกไปสูดอากาศไปรดน้ำต้นไม้ไปปลูกต้นไม้ทำกิจกรรมอะไรก็ได้ให้เราเนี่ยรู้สึกว่าทำให้จิตใจเราเนี่ยแจ่มใสขึ้นมาได้ นะครับเราอย่าไปจมอยู่กับความรู้สึกนั้น อะไรที่มันแย่ๆเราต้องพยายามขจัดทิ้งออกไปจากความรู้สึกออกไปจากร่างกาย นะครับถ้าเรารู้ว่าเรากำลังเครียดเรากำลังอะไรอยู่เราอาจจะต้องไปหาคนปรึกษาหรือออกไปหากิจกรรมทำที่ทำให้เราลืมสิ่งที่เราเครียด นะครับ เหมือนถ้าครูต้อมจะยกตัวอย่างเนี่ยครูต้อมเนี่ยชอบเล่นบาสถ้าเมื่อไหร่ครูต้อมรู้สึกว่าช่วงนี้ครูต้อมเนี่ยเครียดกับงานครูต้อมก็จะหาเวลาออกไปเล่นบาสออกไปออกไปออกกำลังกายสักสามสิบนาทีหรือสักหนึ่งชั่วโมงเพื่อ ทำให้จิตใจเนี่ยแจ่มใสขึ้นมาได้นะครับนักเรียนก็ต้อง ลองหาวิธีดูนะครับวิธีของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันบางคนเล่นกีฬาบางคนดูการ์ตูนบางคนฟังเพลงบางคน ปลูกต้นไม้บางคนช้อปปิ้งอะไรประมาณนี้แต่ละคนจะมีวิธีขจัดความเครียดหรือความวิตกกังวลในร่างกายของเราเนี่ยไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ ต่อนะครับ วิธีต่อไปนะครับที่จะทำให้ นักเรียนเนี่ยผ่านจุดนั้นไปได้วิธีการปรับตัวของเราก็คือการแสดงออกทางอารมณ์อย่างเหมาะสม นะครับการแสดงออกทางอารมณ์อย่างเหมาะสมเนี่ยขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับนักเรียนนะถ้าสมมุติว่านักเรียนมีความเครียดมีความวิตกกังวล ในสิ่งที่นักเรียนกำลังเผชิญอยู่ นะครับนักเรียนอย่าเอาอารมณ์นั้น ไปลงกับคนอื่นเช่น นักเรียนทำการบ้านไม่เสร็จวันนี้ครูให้ส่งการบ้านแล้วนักเรียนกำลังเร่งทำการบ้านอยู่ แต่มีเพื่อนน่ะมาเรียกนักเรียนให้ไปส่งเข้าห้องน้ำ นักเรียนก็หันไปตวาดเพื่อนเลยไม่เห็นเลยไงว่ากำลังยุ่งอยู่กำลังทำงานอยู่ ไม่ไม่ดูซะบ้างล่ะอะไรอย่างนี้นะครับนักเรียนอย่าเอาอารมณ์แบบนั้นไปลงกับคนอื่น นะครับนักเรียนต้องรู้จักการแสดงอารมณ์รู้จักการปรับอารมณ์อ่ะถ้าเพื่อนมาชวนนักเรียนก็อาจจะหันไปบอกเพื่อนว่าตอนนี้ยังไม่ว่างยังไปไม่ได้ชวนคนอื่นไปก่อนนะเดี๋ยวเราขอทำงานก่อน อะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าการที่เราเนี่ยระเบิดอารมณ์ใส่คนอื่นเนี่ย นอกจากจะเป็นผลร้ายกับคนที่เขาโดนระเบิดอารมณ์ใส่ไปแล้วมันจะมีผลร้ายส่งกลับมาที่เราด้วยคือคนที่ เพื่อนของเราคนนั้นน่ะก็จะมองเราในแง่ร้ายทันทีคืออยู่ๆมาด่าเราทำไมอยู่ๆมาด่าเพื่อนทำไมนะครับกลายเป็นว่างานเราก็ยังไม่เสร็จ แถมเราจะต้องเสียเพื่อนดีๆไปอีกเพื่อนก็มาโกรธเราอีกเดี๋ยวเราก็ต้องไปง้อเพื่อนอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยการแสดงออกทางอารมณ์หรือการปรับอารมณ์เนี่ย ในสถานการณ์อย่างเหมาะสมเนี่ยก็สามารถช่วยได้นะครับนักเรียนต้องรู้จักนะครับสถานการณ์หรือกำลังเครียดอยู่พ่อแม่เรียกไปกินข้าว ไป ตะโกนใส่คุณพ่อคุณแม่แบบนี้ก็ไม่เหมาะสมนะครับนักเรียนก็ต้องพูดด้วยอารมณ์ที่ซอฟลงถึงแม้ว่าเราจะกำลังเครียดอยู่เรากำลังหัวร้อนอยู่เรากำลังอารมณ์ไม่ดีอยู่ แต่เราก็ต้องแสดงออกไปอย่างเหมาะสมนะครับตามสถานการณ์นั้นนะครับ ต่อนะครับ วิธีการปฏิบัติตนข้อต่อมาคือเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกายควรปรึกษาพ่อแม่ผู้ปกครองหรือคุณครู ถ้าให้คุณต้อมยกตัวอย่างเพศหญิงที่เปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายอย่างเด่นชัดเลยก็คือ หน้าอก ก็จะเริ่ม มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นเริ่มมีประจำเดือน เริ่มมีสิวอย่างนี้นะครับในเพศหญิงนะครับถ้าเป็นเพศชายก็จะมี หนวดเคราขึ้นตามส่วนต่างๆของร่างกายนะครับแล้วก็เริ่มมีกลิ่นตัวนะครับแล้วก็เริ่มมีสิวเหมือนกัน นะครับในเพศชายเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ทั้งเพศชายและเพศหญิงนะครับถ้านักเรียนไม่รู้วิธีปฏิบัติตนก็ให้ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูหรือผู้ปกครองที่เป็นผู้ใหญ่นะครับที่เขาเคยผ่านจุดนี้มาก่อน นะครับนักเรียนหญิงบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยคุณครู ทำไมหนูอยู่ ป.ห้า แล้วอ่ะประจำเดือนหนูไม่มาเนี่ยแสดงว่าหนูผิดปกติใช่ไหมเนี่ยนักเรียนอาจจะเกิดความกังวลเพราะว่าเพื่อนในกลุ่มมีประจำเดือนหมดแล้ว ไม่จริงนะครับนักเรียน ประจำเดือนแต่ละคนอาจจะมาช้ามาเร็วแตกต่างกัน ป.ห้า นักเรียนอาจจะยังไม่มาอาจจะมา ป.หก ก็ได้เพื่อนบางคนอาจจะมาตั้งแต่ ป.สี่ แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย การเปลี่ยนแปลงด้านร่างกายเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไม่เท่ากันนะครับแต่ครูต้อมรับรองว่ายังไงเพศหญิงเนี่ย ก็ต้องมีประจำเดือนหนูอาจจะไปมีประจำเดือนตอนอยู่มัธยมก็ได้ นะครับเพศชายก็เหมือนกันอุ้ยเพื่อนหนวดขึ้นเต็มหมดแล้วเฮ้ยทำไมเราไม่มีหนวดร่างกายเราผิดปกติหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับฮอร์โมนเพศชายหรือฮอร์โมนเพศหญิงหรือร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเกิดอะไรขึ้นมาอาจจะเกิดขึ้นไม่ได้พร้อมกันก็ได้ไม่ต้องวิตกกังวลหรือถ้าวิตกกังวลหรือกังวลใจก็ปรึกษาผู้ใหญ่ได้นะครับพ่อแม่ผู้ปกครองหรือคุณครูก็ได้ นะครับ ต่อนะครับ ต่อมาครับ ใช้เวลาว่างทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ นะครับย้ำว่าทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์นะครับการทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์เนี่ย อาจจะทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์กับตัวนักเรียนเองก็ได้หรือทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมก็ได้ กิจกรรมที่เป็นประโยชน์กับตัวนักเรียนเองอาจจะเช่นทำการบ้านรดน้ำต้นไม้ ปลูกต้นไม้ อ่าซักผ้ากวาดบ้านถูบ้านอะไรพวกนี้เป็นกิจกรรมที่นักเรียนทำแล้วก็เป็นประโยชน์กับตัวนักเรียนเอง นะครับหรือกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมเช่นอะไรครับเช่นเก็บขยะจิตสาธารณะ อะไรประมาณนี้นะครับทำได้หลายอย่างเลยการทำกิจกรรมหรือการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เนี่ยจะทำให้เราเนี่ย มุ่งมั่นในการที่เราจะไปทำกิจกรรมนั้นความคิดของเรากำลัง พุ่งไปที่กิจกรรมที่เรากำลังทำนะครับก็จะทำให้เราเนี่ย ไม่ได้ไปคิดถึงสิ่งที่มันแย่ๆที่เกิดขึ้นกับเราที่ผ่านมานะครับก็จะทำให้ร่างกายของเราหรือทำให้จิตใจของเราเนี่ยเบิกบานแจ่มใสด้วยนะครับแล้วก็การที่เราไปทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นเนี่ยทำให้เราได้สังคมที่ดีได้เพื่อนที่ดีเพิ่มเติมขึ้นมาอีก นะครับนอกจากทำกิจกรรมกับเพื่อนๆในโรงเรียนแล้วนักเรียนไปทำกิจกรรมกับชุมชนอย่างเงี้ยนักเรียนก็จะได้เพื่อนที่อยู่ในชุมชนนั้นเข้ามาด้วยเข้ามาอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การทำกิจกรรมในเวลาว่างให้เกิดประโยชน์เนี่ย ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เป็นวิธีการปฏิบัติตนที่ดีนะครับ อ่ะต่อมาครับ การแต่งกายอย่างเหมาะสมตามกาลเทศะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าในรูปเป็นผู้หญิงสองท่าน นะครับคนหนึ่งใส่กระโปรงสั้นคนหนึ่งใส่กางเกงยาว ถามว่าการใส่กระโปรงสั้นกับใส่กางเกงยาว เป็นการแต่งกายที่เหมาะสมหรือไม่ก็เหมาะสมครับแต่ขึ้นอยู่กับกาลเทศะ นะครับคำว่ากาลเทศะคือขึ้นอยู่กับสถานการณ์หรือสถานที่ที่เราจะไปครับนักเรียนเช่นถ้านักเรียน จะไปเข้าวัดทำบุญ นักเรียนใส่กระโปรงสั้นไป มันก็น่าจะไม่เหมาะสมหรือนักเรียนใส่เสื้อขาเดี่ยวใส่กางเกงขาสั้นจู ใส่เสื้อแบบเปิดไหล่เปิดแขนเกาะอก ไปทำบุญที่วัดมันก็ไม่เหมาะสมเพราะว่าการเข้าวัดเนี่ย ก็ควรจะแต่งกายสุภาพรัดกุมนะครับอาจจะเป็นใส่กางเกงขายาวก็ได้หรือกระโปรงก็เป็นกระโปรงที่ยาวเลยเข่ามา เสื้อก็ไม่ใช่เสื้อคอกว้างเป็นเสื้อที่มีแขน ปิดมิดชิดเพราะนักเรียนอย่าลืมว่าการไปทำบุญที่วัดเนี่ยนะครับ พระเนี่ยนะครับหนึ่งพระเนี่ยไม่สามารถสัมผัสตัวผู้หญิงได้อยู่แล้วใช่ไหมมันจะมีศีลข้อหนึ่งที่ พระเนี่ยนะครับห้ามสัมผัสตัวผู้หญิงห้าม เขาเรียกว่าห้ามมีความรู้สึกทางเพศอ่ะห้ามยุ่งเกี่ยวกับเรื่องทางเพศ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราแต่งตัวว่าบิวไปก็อาจจะทำให้ เราเนี่ยบาปโดยที่เราไม่ตั้งใจคือเมื่อพระเห็นเราแล้วพระก็อาจจะ รู้สึกไม่ค่อยดีนะแทนที่เราไปทำบุญเราจะได้บุญเราก็กลายเป็นว่าเราได้บาปไปเราต้องรู้จักการแต่งตัว นะครับถ้านักเรียนจะแต่งสายเดี่ยวเกาะอกแขนขาสั้นแขนสั้นแล้วไปเดินช้อปปิ้งในห้างสรรพสินค้าอันนั้นไม่ใช่เรื่องผิด นะครับเป็นเรื่องปกติอันนั้นนักเรียนแต่งได้หรือนักเรียนมาโรงเรียนเนี่ยนักเรียนมาโรงเรียนนักเรียนก็ควรจะต้องแต่งกายสุภาพเนื่องจากโรงเรียนเป็นสถานที่ราชการเราควรให้ความเคารพสถานที่นั้นๆที่เราไปด้วย นะครับมาโรงเรียนอาจจะใส่กระโปรงได้แต่ก็ไม่ใช่กระโปรงที่สั้นมาก นะครับอาจจะใส่เสื้อสายเดี่ยวแต่ว่าก็ต้องเป็นเสื้อสายเดี่ยวที่ลักษณะไม่ได้โป๊เปลือยหรืออาจจะมีชุดคลุมมา บางๆอย่างนี้ก็ได้ นะครับแต่ก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่นักเรียนปฏิบัติตนได้นะครับ ต่อมาครับมาพูดถึงเพศชายบ้างเพศชายเนี่ยต้องรู้จักให้เกียรติเพศหญิงมีความเป็นสุภาพบุรุษ นะครับเพศชายเป็นเพศที่แข็งแรงนะครับควรจะเป็นเพศที่ให้เกียรติและคอยปกป้องผู้หญิง ไม่ใช่ว่าใช้ความแข็งแรงของเพศชายเนี่ยในการลวนลามหรือว่าทำร้ายผู้หญิง นะครับเพราะฉะนั้นเพศชายเนี่ย ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้เพศชายและเพศหญิงเขาจะบอกว่าเท่าเทียมกันใช่ไหมแต่ว่าอย่างน้อยๆสรีระของผู้ชายก็มีความแข็งแรงกว่าผู้หญิงเพราะฉะนั้นผู้ชายต้องรู้จักให้เกียรตินะครับคำว่าให้เกียรติคืออะไรคือไม่ไปทำร้ายผู้หญิงไม่ไปถือเนื้อต้องตัวไม่จับตัวผู้หญิงโดยที่ไม่มีความจำเป็นหรือแม้กระทั่งการที่เราใช้สายตา มองอวัยวะ ส่วนต่างๆของผู้หญิง เราก็ถือว่าเป็นการคุกคามทางเพศต่อเพศหญิงนะครับเพราะฉะนั้นผู้ชายเนี่ยต้องรู้จัก ให้เกียรติเพศหญิงแล้วก็มีความเป็นสุภาพบุรุษนะครับ อ่ะและการใช้คำพูดนะครับของเพศชายก็ควรจะต้องลงท้ายด้วยคำว่าครับนะครับก็คือเป็นคำที่ลงท้ายแล้วสุภาพผู้ฟังเนี่ยฟังแล้วรู้สึกดี นะครับผู้ฟังฟังแล้วรู้สึก รู้สึกดีรู้สึกว่าเรามีสัมมาคารวะ เรามีการศึกษาเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลานักเรียนพูดหรือนักเรียน คุยกับใครก็แล้วแต่ถึงแม้จะเป็นเพื่อนกันหรือจะเป็น ผู้ใหญ่หรือจะเป็นน้องก็ได้เป็นเด็กก็ได้ก็ใช้คำว่าครับลงท้ายได้นะครับเพราะคำว่าครับเนี่ยเวลาเราพูดออกไปแล้วมันไม่มีผลเสียอะไรกลับมากับตัวเรามีแต่สิ่งที่ดีเหมือนการยกมือไหว้ก็เหมือนกันการยกมือไหว้ก็ไม่มีผลเสียอะไรกับเรามีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะครับไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับการยกมือไหว้หรือการพูดครับเนี่ยไม่ต้องลงทุนอะไรเลยแถมเราได้กำไรกลับมาด้วยซ้ำ นะครับเพราะฉะนั้นผู้ชายก็ควรจะพูดแล้วก็ทิ้งท้ายด้วยคำว่าครับด้วย นะครับ อ่ะต่อมาเพศหญิงบ้างครับเพศหญิงนะครับก็ต้องรู้จักใช้คำพูดที่สุภาพเหมือนเพศชายนะครับโดยเพศหญิงเนี่ยมักจะมีคำสองคำที่ มักจะใช้สับสนคือคำว่าคะกับคำว่าค่ะ นะเดี๋ยวเรามาดูคำว่าคะกับคำว่าค่าว่าแตกต่างกันอย่างไรอ่ะขอเข้ามาสู่เนื้อหาภาษาไทยนิดนึงอ่าบูรณาการภาษาไทยเล็กน้อย คำว่าคะเนี่ยนะครับใช้กับประโยคคำถามเช่นไปไหนมาคะ ทานข้าวหรือยังคะอ่าเนี่ยเราจะใช้คำว่าคะแต่ถ้าคำว่าค่าเนี่ยจะใช้กับประโยคบอกเล่าหรือตอบคำถามเช่น สวัสดีค่ะ ทานข้าวแล้วค่ะ วันนี้ชอบเรียนวิชาสุขศึกษาพละศึกษามากเลยค่ะเห็นไหมครับประโยคบอกเล่าวันนี้ฉันเดินไปเหยียบขี้หมาบนสะพานลอยมาค่ะเห็นไหมฮะประโยคบอกเล่าจะใช้คำว่าค่ะแต่ถ้าเป็นประโยคคำถามจะใช้คำว่าคะนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็เลือกใช้ให้ถูกต้องนะครับเพื่อความถูกต้องในการใช้ภาษาไทยนะครับ อ่าต่อมาครับ ครูต้อมมีกิจกรรมสนุกสนุกง่ายๆมาให้นักเรียนเล่นครับชื่อว่ากิจกรรม Good or Bad ครูต้อมจะมีรูปภาพนะครับกิจกรรมมาให้นักเรียนดูว่า กิจกรรมนี้ มันเป็นกิจกรรมที่ good หรือกิจกรรมนี้มันเป็นกิจกรรมที่ bad ไม่ควรทำนะครับนักเรียนสามารถใช้นิ้วโป้งของนักเรียนนะครับถ้านักเรียนคิดว่ากิจกรรมนี้ good นักเรียนก็ชูนิ้วโป้งขึ้นมาสองนิ้วแบบนี้ นะครับแต่ถ้านักเรียนคิดว่ากิจกรรมที่นักเรียนเห็นมัน bad มันไม่ควรทำนักเรียนก็ คว่ำนิ้วโป้งลงแบบนี้ นะครับลองเปิดกล้องแล้วเล่นดูที่บ้านได้นะครับ อ่ะถ้าพร้อมแล้วเราลองดูนะอ่ะเงื่อนไขตรงนี้ครูต้อมผ่านไปนะครับครูต้อมอธิบายไปแล้วกิจกรรมที่หนึ่งครับ ช่วยคุณพ่อคุณแม่อยู่กับครอบครัวนะครับปลูกต้นไม้อยู่ที่บ้านนักเรียนว่าเป็นกิจกรรมที่กู๊ดหรือเป็นกิจกรรมที่แบดครับ ถ้าพร้อมแล้วนับหนึ่ง สอง สามแล้วเรามาแสดงสัญลักษณ์พร้อมกันนะครับหนึ่ง สอง สามกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่กู๊ดครับนักเรียนเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ใช้เวลาว่างกับครอบครัวกับเพื่อนฝูงนะครับแล้วก็การปลูกต้นไม้ก็ช่วยทำให้จิตใจเราแจ่มใสแล้วก็เพิ่ม ออกซิเจนให้กับโลกด้วยนะครับเรื่องดีนะครับข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองครับ ลักษณะคนในรูปคือ น่าจะเป็นการสูบบุหรี่ นะครับเรียกว่าการสูบบุหรี่เป็นกิจกรรมที่ good หรือ bad ครับนับหนึ่ง สอง สามแล้วทำพร้อมกันครับหนึ่ง สอง สาม กิจกรรมนี้ bad ครับนักเรียนไม่ควรทำนะครับการ สูบบุหรี่เป็นการทำลายปอดของเราแล้วก็ลบกลิ่นบุหรี่เนี่ยรบกวนคนอื่นที่ไม่ชอบกลิ่นบุหรี่ด้วยโดยเฉพาะครูต้อมจะบอกเลยว่ากลิ่นบุหรี่นี่เป็นอันตรายมาก นะครับเพราะฉะนั้นไม่ควรสูบบุหรี่ นะครับอย่าไปลองเลยนะครับย้ำเลยว่าอย่าไปลองเลยเห็น ใครลองก็หนีไปเลยนะครับอย่าไปลองไม่ดีจริงๆนะครับ ต่อมาครับ กิจกรรมที่สามครับกิจกรรมเล่นดนตรีนักเรียนว่ากิจกรรมนี้ good หรือ bad ครับนักเรียนดูรูปดีๆนะครับการเล่นดนตรีเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดี หนึ่ง สอง สามคำตอบก็คือกิจกรรมนี้ bad ครับนักเรียนอุ้ยครูต้อมเล่นดนตรีมันก็เป็นเรื่องดีแล้วมัน bad ได้ไงอ่ะ นักเรียนลองสังเกตครับ การเล่นดนตรีเป็นเรื่องที่ดีครับแต่นักเรียนเล่นดนตรีเสียงดังรบกวนคนอื่นที่เขาไม่ได้อยากเล่นดนตรีกับนักเรียน นะฮะน้องผู้หญิงเนี่ยไม่ได้อยากฟังเพลงเลยแต่นักเรียนก็เล่นดนตรีเสียงดังรบกวนคนข้างๆแบบนี้ไม่ดีครับ นะครับต้องดูสถานการณ์ด้วยนะครับ ต่อมาครับ กวาดพื้นบ้านครับช่วยกันกวาดพื้นบ้านหรือพื้นห้องหรือทำเวรประจำวันเป็นกิจกรรมที่ดีหรือไม่ดีครับหนึ่ง สอง สามเป็นกิจกรรมที่ดีแน่นอนนะครับ การทำความสะอาดบ้านทำความสะอาดห้องหรือทำความสะอาด ส่วนต่างๆของบ้านก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นั่นเองนะครับ ต่อมาครับเล่นดนตรีอ่าแล้วเรียนลองสังเกตภาพดีๆนะครับเล่นดนตรีกับเพื่อนๆกันอย่างสนุกสนานเลยกิจกรรมนี้เป็นดีหรือไม่ดีครับหนึ่ง สอง สาม ดีแน่นอนครับกิจกรรมนี้นะครับแตกต่างจากการเล่นรูปอ่าเล่นดนตรีรูปแรกตรงไหน กิจกรรมนี้เป็นการทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่นครับแล้วก็ไม่มีใครเดือดร้อนทุกคนสนุกสนานแฮปปี้กับการได้มาเล่นดนตรีตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีใครเดือดร้อนเมื่อไม่มีใครเดือดร้อนก็เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เป็นการทำกิจกรรมที่ดี นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ทำได้นั่นเองครับ ต่อมาครับจับกลุ่มสังสรรค์กินเลี้ยงฉลอง นักเรียนว่าดีหรือไม่ดีครับหนึ่ง สอง สามคำตอบคือไม่ดีแน่นอนนะครับกิจกรรมนี้เพราะอะไรครับหนึ่งครับ ในสถานการณ์แบบนี้การจับกลุ่มสังสรรค์เลี้ยงฉลองเนี่ยไม่เหมาะสมแน่นอนและสองครับ นักเรียนยังอยู่ในวัยเรียนนะครับยังไม่สามารถหาเงินได้เองการที่เราจะไปฉลองไปกินเลี้ยงกันแบบนี้ มันก็ยังไม่เหมาะสมนะครับเพราะเนื่องจากการฉลองหรือการกินเลี้ยงแบบนี้มันต้องใช้ เงินในการซื้อของมานะครับแล้วก็ การที่เรามาจับกลุ่มกันแบบนี้เสี่ยงต่อการเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้วยนะครับ ข้อที่เจ็ดครับไปเล่นกีฬากับเพื่อนๆครับโอ้โหข้อนี้ไม่ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องดีแน่นอนนะครับเพราะการออกกำลังกายนอกจากทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขภาพจิตใจก็แข็งแรงนะครับแล้วเราก็ได้สังคมด้วยคือการไปเล่นกับเพื่อนเราก็ได้สนิทสนมกับเพื่อนมากขึ้นนั่นเอง ครับ ข้อที่แปดครับ ต่อยกันครับทะเลาะกันแบบนี้ไม่ต้องถามครับมันไม่ดีแน่นอน นะครับการทะเลาะวิวาทไม่ใช่เรื่องดีนะครับเราไม่ควรแก้ปัญหาด้วยการใช้กำลังเราควรแก้ปัญหาด้วยการพูดคุยใจเย็นๆหาทางออกร่วมกันมากกว่านะครับ ข้อที่เก้าครับน่าจะเป็นการไปเข้าค่ายลูกเสือนะแล้วก็เป็นการแคมปิ้งร่วมกับเพื่อนๆกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีครับผมนอกจากเราจะได้รู้จักเพื่อนแล้วเราจะได้ ไปรู้จักทักษะการใช้ชีวิตในป่าโดยที่ไม่มีไฟฟ้าแล้วนะครับเราก็ยัง ได้ศึกษาธรรมชาติได้พักผ่อนด้วยโอ้โหได้หลายอย่างเลยกับกิจกรรมนี้ นะครับได้ลองจุดไฟ ด้วยด้วยด้วยถ่านได้ลองหุงข้าวด้วยถ่านได้ลองกางเต็นท์ได้ลองนอนเต็นท์ไม่มีพัดลมไม่มีแอร์โอ้โหนักเรียนมันสุดยอดมากในการกิจกรรมที่เราไปกางเต็นท์แบบนี้ นะครับแต่ก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะครับนักเรียนไม่ใช่ว่ารวมกลุ่มไปกางกันเองก็ไม่ได้เนาะในระดับชั้นป .ห้า นี่ก็ยังถือว่าเด็กเกินไปถ้าเราจะไปแคมปิ้งกันเองนะครับ กิจกรรมที่สิบครับวาดภาพระบายสีอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่กู๊ดนั่นเองนะครับก็คือการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ทำในสิ่งที่เราชอบบางคนชอบวาดภาพระบายสีบางคนชอบเล่นกีฬาบางคนชอบเล่นดนตรีถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นแต่ละคนมีความชอบแตกต่างกันแต่ทุกกิจกรรมที่ทำแล้ว เรามีความสุขและไม่เดือดร้อนคนอื่นถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีแน่นอน นะครับต้องไม่เดือดร้อนตนเองและไม่เดือดร้อนคนอื่นด้วยนะ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ อ่ะ จากที่เราดูมาทั้งหมดนี้นะครับครูต้อมสามารถสรุปในวันนี้ได้คือในช่วงวัยของนักเรียนเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงด้านจิตใจและอารมณ์ ฉะนั้นนักเรียนควรที่จะรู้วิธีการปฏิบัติตนที่ถูกต้องเพื่อจัดการกับอารมณ์เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเนื้อหาทั้งหมดนะครับที่ครูต้อมเนี่ยได้นำมาสอนกับนักเรียนในวันนี้ครับ